สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับ Porjai Rider กันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้นะครับก็อยู่กันที่ศูนย์ เอ เอส Harley Davidson of พัทยาอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวพามาชมรถ ในตระกูลจะเรียกว่า Softail ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น Touring เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Harley Davidson Heritage ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาการดูการดาวเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปรับชมกันครับ ก็ต้องดูภาพรวมกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเจ้าตัว Heritage คันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าคันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการทำ พี ดี ไอ แต่อย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของชิวเนี่ยยังไม่ได้ใส่มาให้ ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้มันจะมีชิวมาให้ด้วยนะครับจากโรงงานเลยนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะฮะกับตัวรถ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันดูนะครับว่าเจ้าตัว Heritage ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับผมดูจากด้านหน้าเนี่ยคือก็ต้องบอกว่า เจ้าตัว Heritage เนี่ยมันจะมีชิลนะอ่าย้ำอีกครั้งคือมันมีชิลนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มีไฟเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับสองสองดวงเลย รวมหมดเป็น สาม ดวงนะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดไส้เช่นเดิมครับ เรื่องของลวดลายต่างๆ ก็ยังคงมีนะฮะ เป็นลายเส้นๆขีบๆนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ แผ่นเพจโลโก้นะครับ ก็จะมีติดคำว่า Heritage นะครับ บริเวณในตรงบังโคลนนั่นเองนะครับ ตัดเล่นเงา สีโครมเล็กน้อยนั่นเองครับ จุดเปลี่ยนหลักๆนะครับ ที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของล้อนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าในปีก่อนๆเนี่ยล้อของเจ้าตัว Heritage เนี่ยมันจะเป็นล้อซี่ลวดใช่ไหมครับ คือมียางในนะ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือเรียกว่าเพิ่มขึ้นมานั่นเอง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ กับเจ้าตัว Heritage ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องของล้อแม็กนั่นเองอ่ะไปดูกันหน่อยครับ ล้อตัวนี้เป็นอย่างไรนะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณล้อ ล้อแม็กนั่นเองครับ คือไม่มียางในแล้วนะ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ กับการใช้รถฮาร์เลย์นะครับ เป็นล้อแม็กแบบเก้าก้านนะครับให้ดูชัดๆครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เป็นสีดำนะฮะแบบนี้เลยนะครับผมในตัวครอบนี้ก็คงมีมีมาเหมือนเดิมนะครับ ครอบไว้ เรื่องของยางก็ยังคงเป็นยางดันลอปนะครับผมอาจจะเป็นสเปคที่ใช้กับล้อแม็กแล้วนะครับ อันนี้นะอ่าแล้วก็เรื่องของไอ้ตัวบังโคลนหน้าก็จะยาวลงมาแบบนี้เลยนะครับผมตัดเล่นสีเงาสีโครมนิดหน่อยนั่นเองครับ แล้วก็ดิสเบรกนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเจ้าตัว Heritage เนี่ยเป็นดิสเดี่ยวนะครับนะไม่ใช่ดิสคู่นะ นี่โดยรวมประมาณนี้ฮะกับเรื่องของล้อแม็กนั่นเอง ไล่กันมาครับคุณผู้ชม เรื่องของลายถัง ลายถังก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นคำว่า Harley Davidson ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆ ก็จะเป็นประมาณ เล่นเล่นแบบเป็น ข้างในอ่ะเออเนี่ยครับประมาณนี้นะ มาไล่กันมาเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic inch นะครับ จุดที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือเรื่องของหัวเครื่องนะครับนี่ซึ่งจากเดิมจะเป็นหัวเงาๆนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนสีด้านๆสากๆนะครับนี่ประมาณนี้ นี่รวมถึงในตัวบริเวณ ครอบเกียร์ครอบเครื่องอะไรต่างๆนะครับเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์แบบด้านๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่ทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะ เมื่อเทียบกับตัวก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นสีเงาเนี่ยผมว่ามันดูให้ความอารมณ์แบบ คุมโทนอะคุมโทนแบบ สีเงาๆสวยๆหน่อยนะครับอ่าส่วนเรื่องของกรองก็ให้มาเป็นกรองเปลือยนะครับ พร้อมตัวคุม กรองมาด้วยนะครับ แต่ว่าไส้กรองเนี่ยเป็นแบบ เป็นไส้แบบผ้านะครับคุณผู้ชม ไม่สามารถถอดล้างได้นะครับ อยากแบบได้ล้างได้นะครับ ก็ต้องอัปเกรดนะครับไส้กรองใหม่ อ่า ส่วนเรื่องของ floorboard ต่างๆ เบรกต่างๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เป็นแนวสไตล์รถ touring นะครับ วางเท้าได้เต็มๆเลยนะฮะ ไล่กันมาต่อเนื่องเลยแล้วกันครับ เรื่องของไอ้ตัวครอบท่อนะครับ ซึ่งในปีก่อนๆเนี่ยไอ้ตัวครอบท่อตัวนี้ตัว cover เนี่ยจะเป็นสีโครมทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นสีดำนะครับ ก็จะทำให้อารมณ์แบบ ดูดิบๆหน่อยนะฮะ ย้อนหน่อยเรื่องของครีบเครื่องนะครับ ก็ยังคงปัดเงานะครับ เล็กน้อยนะครับ มา ส่วนท่อก็เป็นท่อสีโครมนั่นเองครับคุณผู้ชม ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสีโครมเนี่ยน่าจะดูสวยกว่านะครับทำให้รถเนี่ยมันดูโดดเด่น มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในปีก่อนๆนะเนี่ยผมว่าอย่างนั้นน่าจะโอเค แต่นี้ก็แล้วแต่ความชอบครับเขาน่าจะทำให้มันเป็นอารมณ์แบบดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรื่องของเบาะนะครับก็เบาะขนาดใหญ่เลยต้องบอกว่าเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นโซฟาเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องของความนุ่มนะครับไม่ได้ย้วยจนเกินไปนะแน่นๆกระชับกระชับนะครับอ่า แล้วก็ถูกใจสายซ้อนแน่นอนครับนั่นก็คือเรื่องของเบาะคนซ้อนก็เป็นสไตล์เดียวกันครับส่วนตัวเบาะก็จะมีแบบเล่นเกล็ดๆนะครับนี่บริเวณข้างนี้ดูเป็นความเป็น heritage นั่นเองครับแล้วก็มีพักเท้ามาให้ด้วยนะครับเรื่องของกระเป๋าก็ยังคงเป็นกระเป๋าแนวหนังนะครับนี่ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมอะเรียกง่ายว่าคงเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับการเปิดกระเป๋าเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับอ่านี่ ก็ใหญ่พอสมควรครับเดินทางไปไหนท่องเที่ยวได้สบายแน่นอนครับคุณผู้ชมปิด อ่าแล้วก็สามารถล็อกได้นะครับผม อ่า ให้ดูด้านท้ายกันหน่อยครับคุณผู้ชมด้านท้ายนะครับ ก็ยังบอกว่า ไฟเบรกเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดไส้เช่นเคยครับ ส่วนเรื่องของ บังโคลนหลังก็จะเป็นอารมณ์แบบหางปลานิดๆนะครับ ตัดสีโคมหน่อยๆนะฮะเรื่องของแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แปะตรงนี้เนาะตั้งขึ้นมานะครับ ตามสไตล์รถ Heritage นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวพักเท้าคนซ้อนนะครับ มีมาให้นะครับจากโรงงาน นี่ก็เป็นเรื่องของในตัวฝาครอบนะครับ อย่างที่บอกนะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยฝาครอบเนี่ยไม่ได้เป็นแบบเงาๆนะครับ มันอารมณ์แบบสีด้านๆนะครับเห็นไหม อืมแต่ว่าก็ไม่ได้สากมากนะ อืมแต่เนี่ยมันทำให้รถดู มีความดุดันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะฮะ ส่วนเรื่องของแป้นเกียร์นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ด้านหน้าเดียวไม่มีด้านท้ายนะครับ อ่า ก็ตามสไตล์ครับผม ฝั่งนี้เครื่องก็ประมาณนี้ อ่า อารมณ์ตัดแบบปัดเงานิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ มาดูเรื่องของประกับแฮนด์กันบ้างแล้วกันนะครับ ประกับแฮนด์ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์นี่ก็จะเป็นเรื่องของกระจกก็อยู่ด้านบนแบบนี้นะฮะ เรื่องของสวิตช์นะครับ ก็เป็นสวิตช์ off run นะครับ start hazard ไฟลุงไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถัดมาอีกฝั่งเป็นอย่างไรนะครับ อีกฝั่งนี้ก็นี่เลยครับ เป็นแต่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีไฟตัวสปอตไลท์นะครับ นี่กดเข้าไปตรงนี้นะครับ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นั่นก็คือเรื่องของ Cruise Control นะครับ เจ้าตัวนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสายเดินทางนี่ตอบโจทย์มากๆเลยครับ บริเวณถังเป็นอย่างไรครับ เรือนไมล์เป็นอย่างไรนะอ่าเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์เดี่ยวนะครับ มีความเร็วนะฮะ เราจะมีเรื่องของรอบต่างๆ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ระดับน้ำมัน ก็มีบอกมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฟลุงไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ นี่ก็คล้ายๆแบบเดิมครับ คาดถังก็เป็นหนังคาดมาแบบนี้เลยนะฮะ ก็ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็คล้ายเดิมๆนะครับ แตกต่างเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับนะภาพรวมต่างๆ มา เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับ กับเจ้าตัว Heritage เนี่ย คือต้องบอกแบบนี้นะครับ ในการเปิดตัวของเขาเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ นั่นคือเรื่องของล้อแม็กกับล้อซี่ลวดนั่นเองครับ แต่ตอนนี้มันมีแต่ล้อแม็กมานะครับ ส่วนเรื่องของซี่ลวดเนี่ย ก็ต้องมาลองสอบถามข้อมูลนะครับ กับทางที่ศูนย์บริการดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่า จะมีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็คือจะเป็นสีดำหมดเลยนะ ซึ่งในเว็บเนี่ยมันจะมีสีโคมสีอะไรด้วยเนาะ แต่ถ้าถ้าถ้าบ้านเราเนี่ยน่าจะมีแต่สีดำเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูเรื่องของราคากับเจ้าตัวล้อแม็กตัวนี้กันก่อนเลยครับนะ เรื่องของราคานะครับนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องของเงินดาวน์นะครับ ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สอ แสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับ ผ่อน สามสิบหก เดือนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบสอง บาทครับ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า บาท และ หกสิบ เดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองครับคุณผู้ชม ส่วนของเรื่องของอ่าถ้าเป็นตัวล้อซี่ลวดใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยจะเพิ่มจากตัวล้อแม็กมา หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็ต้องบอกว่าภาพรวมต่างๆนะครับ จุดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนั้นก็คือเรื่องของล้อนั่นเองครับ ที่มีเพิ่มเป็นล้อแม็กเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ หลายคนคงอาจจะชอบล้อแม็กหลายคนคงอาจจะชอบล้อซี่ลวดนะครับ ก็เป็นทางเลือกกันอีกทีละกันนะครับ แต่ผม ในส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่าล้อแม็กเนี่ยมันก็ต้องย่อมดีกว่าล้อซี่ลวดใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มียางในนั่นเอง และที่สำคัญคือถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เราก็แทงหนอนได้เลยนั่นเองครับคุณผู้ชม และก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรื่องของหัวเครื่องแล้วก็ตัวฝาครอบต่างๆนะครับ ซึ่งจากเดิมจะเป็นสีเงา แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันยังคงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นแบบอารมณ์สีด้านๆนะครับผมขรุขระขรุขระหน่อยนะฮะอันนี้ก็เพิ่มความดุดันแล้วก็อาจจะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแต่ภาพรวมเนี่ยคือต้องบอกว่ามันดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงไอตัวครอบท่อนะครับ ก็เป็นสีดำนะฮะก็คิดว่าน่าจะมาในแนวแบบ ดุดันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องของการขี่นะครับ จากส่วนตัวแล้วก็มีการเคยไปทดลองขี่มาแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Heritage เนี่ยต้องบอกว่านั่งโซฟาดีๆนี่เองครับ แล้วก็มีชิลมีอะไรกันลมได้สบายๆเลยครับ เดินทางไกลๆก็สบายครับ มี cruise control ให้ด้วยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ เรื่องของลมที่มันปะทะเข้าที่หน้าที่หัวหรือหมวกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ยิ่งความเร็วสูงเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ แต่ขี่ชิวๆสบายๆ ยืนพื้น ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เนี่ย โอเคเลยครับผมคุณผู้ชม ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ กับเจ้าตัว Harley Davidson Heritage ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะ ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็ลองเข้ามาติดต่อ หรือชมรถกันได้นะครับ ที่ศูนย์ เอ เอส Harley Davidson ออฟพัทยา หรือศูนย์ใกล้บ้านคุณนั่นเองครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะพาไปชมรุ่นไหนๆอีกก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ